นี่คือรถไฟเชียงใหม่กรุงเทพ นี่คือรถไฟที่เราจะไป เป็นห้องนอน นี่คือตั๋วของเรา ยังไงอะ นี่คือเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ หาก่อนนะ
สวัสดีครับ ไม่มีอยู่เนี้ยสองปิดละมั้งตู้สามครับ
ไม่ตรงนี้ไหม
ตรงนู้นครับเบอร์เจ็ดครับคันสามเบอร์เจ็ดครับกรุงเทพครับ อันนี้สองทับสาม สวัสดีครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่มั้ง สองทับสองตู้หน้าครับ อันนี้สองทับสามครับ สองทับสองเบอร์สี่ครับกรุงเทพ
ระวังโทรศัพท์ตกนะครับระวังหัวหลุดด้วย
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
มาถึงเวลาเรามาทำ เวลาเขาก็จะมาทำเป็นที่นอน ข้างล่างจะมีหน้าต่างข้างบนไม่มี นี่คือที่นอนของเรา ขอโทษค่ะ นี่คือห้องนอนของเราบนรถไฟคนละเจ็ดร้อยกว่าบาท หวังว่าจะมีทีวี โอเคอยู่นะ มีหมอนผ้าปู แล้วเราก็มาถึงแล้วหัวลำโพงในรายงานเราเขียนว่าจะมาถึงตอน ตีห้ายี่สิบห้า เรามาถึงจริงเรามาถึงตอน เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ด ถึงแล้วครับ
그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿.